สวัสดีครับ พบกับผมไจแอนท์ เชิญยิ้มเช่นเคยนะเรามาจุกรูฮาฮากันนะ เครดิตดีฟรีดาวนะผมบอกก่อนนะเครดิตดีฟรีดาวเลยนะ ถ้าคุณมาออกตอนนี้เวลานี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไม่มีดาวแน่นอนเพราะว่าดูท้องฟ้ามีดาวสักดวงไหม
เนี่ยแหละค่ะมุกคมๆแบบนี้นะฟังไปแล้วก็เพลินจริงๆนะคะแล้วไลฟ์เฉยๆไม่ได้นะคุณไจแอนท์ เชิญยิ้มเวลาขายรถยนต์มือสองเนี่ยก็จะชวนลูกชายมาช่วยกันด้วยเขาจะได้รับส่งมุกโบ๊ะบ้ากันได้ถูกใจคนดูค่ะแล้วถ้าฟังเรื่อยๆนะคะจะมีสคริปต์เรื่องของโปรโมชั่นต้องบอกว่าเป๊ะมากเลยเพราะว่าอย่างที่เห็นเบื้องหลังไม่มีสคริปต์นะไม่ต้องถืออะไรเลยนะคะเพราะว่าเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆของ Lucky Auto Center เต็นท์ขายรถมือสองที่คุณไจแอนท์รับบท พี อาร์ เนี่ยคุณไจแอนท์เขาดูเรื่องนี้เองนะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่าการตลาดค่ะอันนี้เป็นอาชีพที่ทำมานานกว่า สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะเป็นอีกช่องทางหารายได้ในช่วงโควิดที่งานบันเทิงไม่ได้เยอะเหมือนเก่าค่ะคุณไจแอนท์ถือว่ายังโชคดีเพราะว่าอยู่วงการตลกมาเกือบ สี่สิบ ปีนะคะก็เลยทำให้มีพี่น้องในวงการเนี่ยคอยมาช่วยโปรโมทไลฟ์กันอย่างที่เห็นนี้ค่ะคุณบอลเชิญยิ้มก็มาบางทีก็มีคุณนุ้ยเชิญยิ้มนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนเลยค่ะ
แล้วคิดดูว่าผมลูกห้าคนน่ะตอนนี้กำลังเรียนมหาลัยอยู่สามคนน่ะ ใช้เงินอย่างเยอะเลยนะฮะ เราก็เลยแบบเออเมื่อไหร่มันจะ หมดไปแต่ที่ไหนได้มันเริ่มมาอีก มันจะมาอีกแล้วอะไรโรคอะไรไอไอไมโลอะไรนะ เออเออโอไมครอน โอไมครอนนะฮะมาอีกแล้ว เนี่ยผมกลัวผมกลัวปิด กลัวปิดประเทศไม่อะไรหรอกพอปิดมาเนี่ยเศรษฐกิจพังหมดอ่ะเอาจริงๆนะครับผมบอกได้เลยนะฮะ
นอกจากงาน พี อาร์ ให้เต็นท์รถแล้วนะคะน้อยคนนักจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งของคุณไจแอนท์ เชิญยิ้มก็คือการเป็น organize จัดงานด้วยค่ะใช้ชื่อว่า ไจแอนท์ Lucky Music นะคะเจ้าตัวบอกว่าทำเล็กๆค่ะส่วนใหญ่จะเป็นงาน Entertainment งานคอนเสิร์ตเพิ่งทำมาได้เจ็ดเดือนเองนะคะสาเหตุก็คือจริงๆแล้วเขามีเครื่องเสียงที่เจ้าตัวกับพรรคพวกเนี่ยซื้อเก็บไว้ใช้งานอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้เก็บเฉยๆก็เลยเอามาออกหารายได้เพิ่มแม้เวลารับงานจะมีมาตรการป้องกันตรวจโรคทีมงานทุกครั้งแต่กลายเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้มาตรการของทีมดีแค่ไหนเข้มข้นแค่ไหนก็คงไม่ช่วยอะไรแล้วนะคะเพราะว่าระลอกห้าระบาดนี่งานยกหมดเลยค่ะ
ก็เนี่ยก็มีวันเนี้ยรู้สึกจะเป็นงานสุดท้าย <laughs> ก็ยังเลย ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยนี่งานสุดท้ายแล้ว มันตรงนี้เขาบางทีเขาก็ทำถูกนะคนมารวมๆกันเยอะๆเขาก็กลัว เชื้อโรคมันจะแพร่ไปอาจจะติดคนเดียวแล้วมันจะแพร่กันไปหมดเลย เราก็เนี่ยแหละถ้าจะจัดงานเนี่ยสวอปก่อนหนึ่งละ ฉีดยาหรือยัง ตรวจก่อนสวอปมาฉีดยาหรือยังอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็อยากจะบอกอคนที่จะจัดงานนะครับ ต้องให้รัดกุมหน่อยแค่นั้นเองจบอย่างนครนายกไปเนี่ยจะเข้าไปเล่นงานเนี่ยเขาต้องสวอปพอสวอปเสร็จปั๊บตรวจเลยฉีดยามาหรือยัง
เรียกว่าเป็นตลกสู้ชีวิตอีกคนนะคะเพราะคุณใจแอนทำหลายอย่างเลยอย่างที่เห็นนี้ก็เป็น channel YouTube ชื่อว่า Plick Lock Studio ค่ะ เจ้าตัวก็ทำแค่ขายความฮาทำคอนเทนต์ ส่วนลูกชายเบิร์ดบางบ่อนะคะ ก็จะมาช่วยในเรื่องของ post production เบื้องหลัง เพราะว่ามีประสบการณ์ทำงานเขียนบททำเพลงไตเติ้ลรายการให้กับรายการก่อนบ่ายคลายเครียดมาแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกกำลังสำคัญในการหารายได้ช่วยครอบครัวค่ะ
ผ้ามันก็เห็นอยู่เนี่ยขนเหล็ก